สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นี่ค่ะ ต้มยำเนื้อปลานิลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปลานิลนะคะ ที่แช่แข็งค่ะ เปลือกมาละลายนะคะ แล้วก็เครื่องต้มยำนะคะ พริกทอดค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดค่ะ แล้วผักก็จะมีนี่ค่ะมะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมซอยผักชีซอยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปนะคะ เครื่องต้มยำของเราก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมแดงทุบบุบนะคะ แล้วก็พริกบุบนะคะ ค่ะ ปุยก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ นิดหนึ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดอีกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เนื้อปลานิลลงไปนะคะ เนื้อปลานิลของปุยนี่เป็นแช่แข็งแล้วก็ปุยเอามาละลายนะคะ พอดีไปเจอก็เลยซื้อมา พักนี้ไม่ค่อยได้ไปร้านไทยก็เลยไม่ได้เป็นตัวมาก็กินแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักพักให้ปลาเริ่มสุกก่อนนะคะ ค่ะ นี่น้ำก็เริ่มเดือดอีกแล้วค่ะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ พอดีซื้อมาแล้วเลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยเอามาหั่นใส่ต้มยำปลานิลนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ กะเอาค่ะ แล้วปุยก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามค่ะ เพื่อความเปรี้ยว แต่ก็จะมีมะนาวอีกค่ะ เพื่อความเปรี้ยวอีกค่ะ เปรี้ยวมะขามกับเปรี้ยวมะนาวรวมกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาทำการชิมก่อนค่ะว่ารสชาติเขาอยู่ประมาณไหนเราต้องเติมเพิ่มอะไรอีกหรือเปล่า ค่ะ ก็น่าจะเพิ่มเกลือค่ะ เพิ่มเกลือไปเพื่อความเค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ เพื่อความเปรี้ยวนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ละคนจะชอบแบบไหนนะคะ ส่วนปุยก็เปรี้ยวค่ะ แต่ว่าก็อาจจะเติมตอนตักกินอีกทีนึงนะคะ ต่อไปเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ชิมอีกรอบค่ะ ชิมอีกรอบว่าได้ที่แล้วหรือยัง ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปค่ะ ค่ะ เราก็มาเพิ่มน้ำมะขามเปรี้ยวลงไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะยังไม่เปรี้ยวพอนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกค่ะ ยังเค็มไม่พออีกค่ะ แล้วก็ชอบรสชาติแบบไหนเราก็เพิ่มเติมได้นะคะทุกคน ได้เวลาชิมอีกรอบค่ะ ต่อไปดีปุยก็ว่าน่าจะโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปว่าเราจะใส่อะไร นี่ค่ะ ต้นหอมซอยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่ารสชาติความเปรี้ยวความเค็มได้ที่แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเราก็ใส่ผักโรยหน้าลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกแห้งทอดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มยำปลานิลของเราค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่ากินไหม สำหรับคลิปนี้ ปุยก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่แวะมาเยี่ยมเยียนมาชมคลิปให้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ